สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูภาณุพงศ์เหล็กเกตุนะครับในรายวิชาพละศึกษา วิชากระบี่กระบองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ยัง อยู่กันนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับในเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกีฬากระบี่กระบองนะครับ EP 3 นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้เนาะเรามาดูกันนะครับว่าใน EP 3 นี้เนี่ย เราจะต้องเรียนกันเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับเราจะเรียนกันไปด้วย2เรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของทักษะพื้นฐานของการรำและการตีกระบี่เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการถวายบังคมนั่นเองนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องแรกกันนะครับเรื่องของทักษะพื้นฐานของการรำและการตีกระบี่ นะครับ โดย ในเรื่องนี้นะครับ ศัพท์เฉพาะของเรื่องนี้เนี่ย ครูจะพูดสำหรับผู้ที่เล่นถนัดขวานะครับหากผู้เล่นถนัดซ้ายเนี่ยลักษณะมือและเท้าเนี่ยจะต้องตรงข้ามกับผู้เล่นถนัดขวานั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ1นะครับเรื่องของการจีบอกการจีบอกเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2แบบดังนี้นะครับแบบที่1การจับจีบนะครับให้เราเนี่ยนำปลายนิ้วชี้แล้วก็นิ้วหัวแม่มือเนี่ยมาสัมผัสกันนะครับ นิ้วที่เหลือเนี่ยให้เรากรีดแยกออกจากกันหักข้อมือนะครับเข้าหาลำแขนส่วนแบบที่2นะครับก็คือการจับจีบนะครับโดยการนำนิ้วหัวแม่มือนะครับมาสัมผัสกับนิ้วชี้นะครับ บริเวณองคุลีที่1นะครับบริเวณข้อพับข้อที่1ของนิ้วชี้นะครับนิ้วที่เหลือก็กรีดแยกออกจากกันหักข้อมือเข้ามาหาลำแขนเช่นเดียวกับแบบที่1นั่นเองนะครับ2นะครับท่าคุมรำนะครับท่าคุมรำคืออะไรนะครับท่าคุมรำนะครับหมายถึงการยืนนะครับเตรียมพร้อมที่จะร่ายรำนะครับไม้รำต่างๆตามปกติเนี่ยเมื่อเสร็จสิ้นการขึ้นพรมนั่งแล้วก็พรมยืนแล้วนะครับจะต้องจบ ลงด้วยท่าคุมรำเสมอเพื่อเตรียมตัวรำไม้รำต่างๆต่อไป และเมื่อรำไม้รำแต่ละไม้จบนะครับ ก็จะกลับมายืนอยู่ในท่าคุมรำเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับการปฏิบัติในท่าคุมรำนะครับหนึ่งเลยเราจะต้องเริ่มจากการยืนตรงถือกระบี่นะครับ ด้วยมือขวาโก่งกระบี่หันออกนอกลำตัวแขนท่อนล่างเนี่ยอยู่ในลักษณะขนานกับพื้นปลายกระบี่เนี่ยชี้ไปด้านหลังนะครับตัวกระบี่จะต้องขนานกับพื้นหรือยกปลายกระบี่เนี่ยขึ้นเล็กน้อยนะครับ มือซ้ายก็จีบอยู่ในระดับอกนั่นเองนะครับ 2 ให้เราเนี่ยถอยนะครับ เท้าซ้ายเยื้องไปทางด้านหลัง1ก้าว 3 ให้เราถ่ายน้ำหนักตัวนะครับ ลงบนเท้าขวาให้เข่าพอดี แนวตั้งฉากกับพื้นนะครับ แล้วก็เปิดส้นเท้าเล็กน้อย เบี่ยงเข่าออก ตัวตั้งตรงแล้วก็ยืดอกนั่นเองนะครับ เรามาดูการถวายบังคมนะครับสำหรับขั้นตอนของการถวายบังคมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ 1 นะครับ ให้นักเรียนนะครับนั่งคุกเข่าบนส้นเท้าตัวตรงนะครับ มือทั้งสองข้างเนี่ยวางอยู่บน ต้นขากางศอกออกเล็กน้อยนะครับ กระบี่นะครับวางอยู่ข้างลำตัวด้านซ้าย ก่งกระบี่อยู่ในระดับ เข่านะครับ หันออกข้างนั่นเองนะครับ ดังรูปเนาะ ขั้นตอนที่2นะครับให้นักเรียนพนมมือทั้งสองข้างไว้ที่อกนะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ ก้มตัวลงมือทั้งสองข้างนะครับ จีบที่อก ขั้นตอนที่4ให้นักเรียนวาดมือทั้งสองข้างเนี่ยออกไปข้างลำตัวนะครับ ไปทางด้านหลัง แล้วก็วาดขนานกับพื้น ให้หลังมือทั้งสองนะครับ มาบรรจบกันด้านหน้านั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 5 ดึงมือกลับมาพนมไว้ที่กลางอกนะครับ แล้วก็ ลำตัวเนี่ยให้เราเนี่ยก้มโค้งลงนั่นเองนะครับ ดังภาพเนาะ ส่วนขั้นตอนที่6นะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเหยียดแขนออกไปทาง ข้างหน้านะครับ ให้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วหัวแม่มือทั้งสองเนี่ยมาบรรจบกัน แล้วค่อยๆเหยียดตัว เงยหน้านะครับ แล้วก็วาดมือขึ้น จนนิ้วหัวแม่มือนะครับ มาจรดระหว่างคิ้วนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่7นะครับ ให้เรานะครับเหยียดแขนทั้งสองวาดนะครับ ดึงมือกลับ ลงมาพนมไว้ที่กลางอกนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ให้นักเรียนทำตามขั้นตอนที่6และ7นะครับ ซ้ำอีก2รอบนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการถวายบังคมก็คือเป็นการยกไหว้นะครับ ทั้งหมด3รอบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ทักษะนะครับ พื้นฐานของการรำ กระบี่และ ตีกระบี่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ครูได้ อธิบายไปนั่นก็คือเรื่องของการถวายบังคมนะครับ ก็นักเรียนสามารถย้อนดูนะครับจากคลิปวิดีโอนะครับที่ครูได้ สอนเราไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ย2ข้อนะครับ นั่นก็คือข้อแรกเรามาดูกันเนาะ ข้อแรกนะครับ การจีบอกนะครับ มีทั้งหมดกี่แบบนะครับ ก็ให้นักเรียนตอบมานะครับ ข้อที่ 2 ท่าคุมรำหมายถึงอะไรนะครับ ให้นักเรียนอธิบายมานะครับ ถ้านักเรียน ตอบได้หาคำตอบได้นะครับ ก็ ทำมาใส่ในสมุดใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่งตามช่องทางที่ครูได้ทิ้งไว้ตั้งแต่ล่วงหน้านี้แล้วเนาะที่เราได้ติดต่อกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ครูขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ